สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องนายเอกนะครับ ก็มื้อนี้มาพบพ้อกับการกู้หนูคือเก่าแล้วครับหัวฟูเลยมื้อนี้ มาสวยครับพี่น้อง สวยอีกตามเคยเพราะว่ามันไกลแล้วครับผมเดินทางมาไกลผม ก็เบิ่งมาสองหลังแล้วครับ ถืกหมาเล่นครับพี่น้อง ไอ้อาจารย์ก็ถืกหมาเล่นคือกันโอ้ตายตายตาย ถืกหนูหมากินไปสองตัวแล้วครับ โอ้แย่เลยพี่น้องครับ กับบ่รู้ว่าสิเหลือโตบ่เด้อครับเพราะว่า โอ้ยหมามาแต่ไสบุ โอเคครับพี่น้องขนาดอยู่ทุ่งนานี่หมามาหากินเนี่ยมันก็อยากกินของมันแหละก็เข้าใจ แต่ก็ถือกัดหลายกันสองหลังสามหลังแล้วครับ ย่างมาเบิ่งกันโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันรอบเช้าครับบรรยากาศยามเช้าครับ โอเคพี่น้องไป มาเบิ่งแนวนี้นำกันนะพี่น้อง มันสิมีโตบ่ โอ้ลันครับ นี่ก็ลัน โอ้ลันหลาย นี่ก็ลัน นี่ก็ลัน โอ้ยถืกหมาเล่นพี่น้องเอ้ยเหลือบ่เนาะ หมากวนนะครับรอบนี้มาแต่ไสบุ ตะกี้ก็เห็น เอ้า พี่น้องถืกเต่า เข้าคอเลยตายพร้อมเต่าบัดนี้ โอ้ย เข้าคอเลย ว่าโอ้ยตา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 ย โอ้ บ่วงมัน โอเคครับพี่น้องจัดการก่อนเอ้ยบ่แม่น ปลดให้เพิ่นก่อนปลดได้บ่บู นี่ เข้าคอเลยพี่น้อง โอ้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 ขอเก็บก่อนนะว่าปิง ปิงครับโอเคครับพี่น้อง รอดบ่บู ยังบ่ทันตายนะพี่น้องคิดว่าเพิ่นสิรอดอยู่ดอกเอา ไป โอเคครับรอดอยู่ดอกปิงไหม โอเคครับ ปล่อยมันไป หลังจากที่ลั่นมาหลายๆหลังนะครับ หลังกับถือหมากิน เอ้าหนูพุกพี่น้อง โอ้ หนูพุกครับหนูพุก ส่องแลนเข้าแลนออกตรงนี้เป็นร่องน้ำนะครับ หนูพุกพี่น้องโอเคครับนี่ครับหนึ่งแต้มสวยๆ หมาเล่นงานพี่น้อง ห้อย ตีนหมา โอ้ยน้อย โอ้ยถือกอยู่ โอเคครับพี่น้องเล่นงานไปสองตัวแล้ว มองหันตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง โอเคครับพี่แอดน่าสิโดนหลายโอเคครับ ไม้หนูฉลาดพี่น้องที่กัดเสือกเข้ามาขึ้นบ่รอดครับ อู้ ฮะ ฉลาดอีหลี แต่บ่รอดพี่น้อง โอ้ บ่รอด นี่ครับ ฉลาดเตี้ย ให้พี่น้องเบิ่งนี่ นี่ครับ เล่นไปสามหลังเลยพี่น้อง กัดยางสามหลัง แสดงว่าเก่งประสบการณ์ นี่ครับ บ่รอด หลังนี้ก็ถืก หลังนี้ก็ขาด ฮูเดียว สามหลัง กัดยางเบิด ผมว่ามันสิถืกอีกตัวหนึ่งอยู่ แต่นี่ขาดนะครับ ขาดลวด ไปพี่น้องเบิ่งต่อๆ กันไป อันนี้ลั่น ลั่น ลั่น อ้าว ปิดหน้าฮู เหลืออีกนะครับ เหลืออีกอยู่ เหลืออีกสองหลัง บ่ถืกครับพี่น้อง อ่ะ เหลืออีกอยู่ฮูนี่ โอ้ เพิ่นนั่งไว้ โอ้ย เพิ่นออกมาขีดเพิ่นตัวนี้ โอเคครับ โอ้ย หน้าฮ้อนเนาะพี่น้อง แดดมันออกไว นี่ ตัวบ่ค่อยใหญ่ครับ หนึ่งแต้ม มุมแคบ ไว้ โอ้ย นกครับพี่น้อง โอเคครับ นกกวนมื้อนี้ ทั้งนก ทั้งหมา ทั้งงู โอ้ย คักคักคัก พุ่น โอ้ย <laughs> เพิ่นก็หิวนะ โอเคครับ บรรยากาศทุ่งนายามมื้อเช้าแดดออกๆ นะครับ หลังข้างหน้าเป็นสีหญ้ามุ่นๆ นะพี่น้อง จักสิมีแต้มบ่บุ สวยปานนี้แล้ว วังหันนกเต็มแถวนี้อยู่ <laughs> มีหญ้ามุ่นๆ ครับ แต่ตัวหนูบ่อยู่ ถืกกินนะครับ ตัวหนูถืกกิน ลักษณะนี้น่าจะเป็นนกครับ ขาด นก ขนนกยังอยู่ ไป เดี๋ยวเบิ่งหลังต่อๆ กันนะ คือเป็นนิดเดียว ใช่ล่ะ คือเป็นซีเอ็นเอ็นวะครับ โอ้ เพิ่น ต่อกันมาเลยเด้อพี่น้อง โอ้ยนกกระไหล อ้าวมีแต้มครับ แต่ตาย คาดว่าที่ถึงนกกันละ โอเค โอเคพี่น้อง โยสวยๆ นกกำลังสิเล่นเพิ่นเลย มุมแคบนะครับบ่มีทางนะผู้ใด เห็นว่าพี่น้องเห็นทางหนูว่ามีบ่มีทางนะครับ ใส่ลักษณะมุมแคบ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายเป็นช็อตๆไป เมื่อคืนได้หนูพุกอยู่นี่นะครับ มีรูเป็นโดน <laughs> แจ๋วนะครับ ก็ว่าบ่ได้มาสวยนะครับ อาจารย์เป็นยังไงเนาะอาจารย์อยู่ใส่น้องพูดยังอยู่มุมพุ่นอยู่ ก็ว่าบ่ได้มาสวย แต่มาบ่ทันแดดครับ พี่น้อง ลักษณะนี้น่าจะเป็นนกครับ นกเล่น นี่ครับ นี่แต้มพี่น้อง ลักษณะติดนี่ ตัวงามนะครับ ถึงนกเล่น โอเคครับ แจ๋วๆสวยๆถือว่าได้อยู่ยังได้อยู่ เช้านี้ก็เป็นแต้มห่างๆนะครับ พี่น้อง นะมีแต้มอยู่ได้ดินตรงนี้ตรงนี้ ติดเอวเพิ่นวะ <laughs> พี่น้องเอ้ยเกือบถึกเอ้า นี่สองตัวนะครับ อีกแต้มหนึ่ง มุมแคบมุมแคบพี่น้องนี่ใส่มุมแคบนี่เมื่อคืนก็ได้ตัวหนึ่งอยู่นี่ นี่สองตัวครับ สองตัว นี่ว่าอย่าจัดการครับมันกัดเขาก็เจ้าอุ้ยเดี๋ยวถึงเจ้าของหน้าดา อาจารย์เป็นยังไงเนาะ <laughs> นกขึ้นหลายเนาะฟังอาจารย์เนาะ <laughs> โอเคครับพี่น้อง โอ้ยเมื่อยแล้วพี่น้องแต้มห่างๆ โอ้นี่อีกหนึ่งแต้มครับพี่น้อง โอเคครับโอเคครับนี่พี่น้องเห็นบ่ หนึ่งแต้มนะครับโอเคครับ เดี๋ยว นี่พี่น้องเห็นก่อน เห็นไป อุ้ยไม่ได้กัดโอเคครับนี่ครับหนึ่งแต้ม จัดการก่อนพี่น้อง ต่อไปก็เป็นช่องนายเอะนะครับ นี่พี่น้อง แต่ว่าสรุปแต้ม
แจ๋ว
อาจารย์ผู้เก่านะครับไอพี่แอดเกษตรกรนักล่าบันทุ่งนะครับ พี่แอดได้แต้มก่อนมื้อนี้
20
พี่แอด
23ให้พี่เอไปสาม
พี่แอดได้23แต้มนะครับ ให้ผมไป ย่างอีก3นะครับเมื่อคืนผมหมานพี่น้องยามมื้อเช้าผมบ่หมานเลย ยามมื้อเช้าผมได้เท่าใดก่อนนะ11บ่
19
บอสผมไหม2 4 6 8 10 11ผมได้11แต้ม อาจารย์ให้อีก3นับรวมคือเก่า 3เป็น14แต้มชนะหนูพุกคือเก่าผมอาจารย์20แต้มนะครับ
เมื่อคืนผมได้ไป16
เมื่อคืนได้16ผมได้19ค่อนข้างมื้อนี้ก็ถือทั้งนกทั้งหมานะครับ
มาโดนเยอะมากล่อไปเป็น10เลย
อาจารย์ก็ถือเป็น10เลยผมก็ถือ4-5 ตัวนี่แหละ
ขับมาเหนื่อยเลยอ่ะ
ถือนกถือ งูกับพ้องนั่นงูนก หมา โอเคครับพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตาม2ช่องเฮาในด้วยครับ
บ่วงผมลอยขึ้นมาอยู่บนกองข้าวได้ไง ต้นข้าว